ขายแม่งอะโล่สัสไหนกูลองเลย เฮียแดกแล้วก็วิ่งแม่งเลย
เฮ้ย แอคหายเฮีย อ๋อเฮียล่างมาแดกไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมันเล่นมันเล่นบ้างหมอกูกูก็เพิ่งเข้ามาเล่นไปไม่กูรู้สึกกัดมันจะแรงกว่าเลยวะ เดี๋ยวมึงช่วยบัฟด้วยนะไอ้สัตว์ใครดูแลอ่ะตลกกูเล่นรู้สึกกูตลกมากมาลองแท็บเล็ตกันหน่อยสิ เดี๋ยวเราลองอมรถคันนี้นะ แวบ กูกดแท็บเล็ตตัวเองไม่ได้ด้วย อืม สัตว์อยากสับทิ้งแม่งเลยเหี้ย
กูเตะหน้าโยกเลยนะไอ้เด็กเฮีย
อะไรใหญ่เหี้ยขายไรตัด
ของดี เฮียเก็บไว้นะครับ